ครับสวัสดีตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพี่น้องเกษตรกรว่าราคางัวช่วงนี้ก็ เริ่มขยับตัวดีขึ้นนะครับพี่น้องครับ ทางการทาง กรมปศุสัตว์เพิ่นก็ได้ระงับ นำงัวพม่าเข้ามาในประเทศไทยครับพี่น้องครับก็ทำให้งัวไทยขยับราคาขึ้นแล้วก็พ่อค้าจีนพ่อค้าเวียดนามพ่อค้าลาวก็ เข้ามารับซื้องัวไทยเป็นจำนวนมากเด้อครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิขึ้นไปยังไหนทางคอกก็ยังดันราคาให้พี่น้องราคาเก่าอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ขายแพงคือเพิ่นหรอกครับพี่น้องครับขายแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเขาเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับ ผมก็ได้เปิดไปเป็นสองชีพแล้วล่ะครับพี่น้องครับก็มีพี่น้องโทรมาถาม หลายคนโทรมาต่อรองหลายคนแต่ว่ากับท่านนี่ครับในน้ำเลี้ยนนะครับบางคนก็โทรมาถามว่างัวมีตำหนิบ่คือยังขายถือเปิดถือแท้แม่ลูกเมียแม่ก็ใส่ง่ายอยู่น้ำเลี้ยนพี่น้องจังซี่เด้อครับว่างัวบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับเป็นงัวดีงัวเลี้ยงงัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ ที่ทางคอกขายถือได้เปิดถือได้ หนึ่งล่ะปัจจัยหนึ่งที่สำคัญทางคอกเหมางัวมาเทื่อหลายไหมครับเทื่อละสิบห้าโคมถึงยี่สิบโคมมาจังซี่มานํกัน บางโคมก็ได้กำไรไปแล้วก็เอามาดึงหมู่นี่ไว้ครับพี่น้องครับก็เปิดถึกๆแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ คือว่า บางโคมที่ทางคอกเปิดไปนี่เปิดตำทุนก็มีเด้อครับพี่น้องครับเปิดขาดทุนก็มีครับพี่น้องครับ อันนี้น้ำเลี้ยงด้วยความสัตย์ซื่อเด้อครับพี่น้องครับเขาเรื่องกันเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ลูกเมีย ลูกสองเดือนครับตัวแม่เพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกตัวที่สองครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องครับ เป็นงวดติดโบสเครื่องดำอยู่เด้อครับพี่น้องครับใจลูกแดงครับเดี๋ยวผมพายางเมืองลูกเพิ่นชิปนี้ก็สิยางจังน้อยครับพอง้อออกมาผูกข้างนอกครับพี่น้องครับ ตัวลูกเพิ่นสองเดือนก็ถือว่าหนังดีโอเช่เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ครับน้ำล้างก็หลายอยู่ครับพี่น้องครับพ่อแม่เพิ่นก็ใส่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทองนี่ทั้งทั้งทั้งคนเลี้ยงเจ้าของเก่าเพิ่นเสื่องโตมาเด้อครับพี่น้องครับทองหนาพ่อแม่พี่น้องก็ไปผสมลูกหลอดเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงตัวลูกสาวเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ ตัวลูกสาวเพิ่นอายุสองเดือนก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องน้ำนมแม่ดีครับนี่ครับตัวนี้ครับ น้ำล้างก็ดีครับพี่น้องครับก็เป็นงัวเครื่องดำอยู่เลยครับ นี่ครับเพิ่นห่าวเพิ่นได้ออกคอกครับพี่น้องครับ ถือว่าโอเคหนังอยู่ปูครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นแม่สีขาวครับเปิดอยู่สามหมื่นเก้าพันต่อรองได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับสามหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับ เดี๋ยวให้มึงตัวลูกสาวเพิ่นนี่ครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ น้ำล้างก็หลายครับพี่น้องครับถือว่างามอยู่ครับพี่น้องครับน้ำนมแม่ดีครับ มาเมืองแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองกันครับพี่น้องครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเพื่อนเด้อครับพี่น้องครับ ลูกกับสองเดือนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ ใส่ทอๆกันเลยสองเดือนครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นยางอยู่นี่เด้อครับ นี่ครับสวยๆครับพี่น้องครับ แม่เป็นงัว ใส่ไงขึ้นมาของทางคอกแล้วครับพี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องครับ กกหางเปลมเจียมเครื่องดำอยู่แล้วครับแม่เพิ่นครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับเชื่องเชื่องผูกล้ามได้ครับพี่น้องครับ กินหญ้าเจ๊งครับนี่ครับ สามหมื่นเก้าพันเดือนครับสามหมื่นเก้าพันกับต่อรองได้เฮือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองลักษณะการกินหญ้าครับอันนี้ถ่ายทำ จากการเลี้ยงจริงของทางคอกครับพี่น้องครับบ่มีคอนเทนต์ใดๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ถ่ายทำจากเรื่องจริงทั้งนั้นครับพี่น้องครับ งัวบ่มีตำหนิจากโตจากโค้มเลยครับพี่น้องครับ ถ้าตัวใดมีตำหนิทางคอกก็สิลงว่ามีตำหนิดังคลิปที่ผ่านๆมาครับพี่น้องครับถ้าท่านใดเคยติดตามทางคอกนี่ก็ถึงหูจักว่าทางคอกสิแจ้งก่อนเลยครับพี่น้องครับถ้าว่ามีตำหนิก็ว่ามีตำหนิครับพี่น้องครับ นี่ครับ สามหมื่นเก้าพันครับ แม่สูงร้อยสี่สิบห้าทุกทุกโคมนะครับขอสองโคมที่น้ำเลี้ยนไปว่าหันครับพี่น้องครับ มาวังโคมนี่นะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวแรกลูกรุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ แม่ร้อยยี่ห้าบวกลบลูกก็สี่เมียนหาบ่เกินนี่นะครับพี่น้องครับลูกสาวหาหกเดือนครับ นี่ครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับแยกแม่หมื่นเจ็ดแยกแยกลูกหมื่นสองครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดหาไปเที่ยนหลวงบ่ผิดหวังครับ แม่สดๆครับ แม่ก็ติดเล่ลูกก็ติดเล่นะครับลูกผสมชาโลเล่ครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับถ้ายกสิคุ้มค่าก็ได้ครับพี่น้องถ้ายกสิคุ้มค่าก็ ครับไทยเห็นจ้าๆครับพี่น้องครับ แล้วก็น้ำเลี้ยนพี่น้องอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ งัวทั้งคอกเป็นงัวส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางนะครับหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันทางคอกก็ส่งให้เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างพี่น้องเห็นสมควรว่า เท่าใดก็ต่อรองมาได้ครับโทรมาพูดคุยกับผมได้เด้อครับพี่น้องครับเห็นสมควรเท่าใดโทรมาพูดคุยกันเมืองครับมีงบเท่าใดครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่เด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางคอกก็เปิดต่อรองได้ไหมครับพี่น้องครับบางที่ก็ได้กันบ่หลายดอกครับพี่น้องครับถ้าเว้าลงตัวกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ สมน้ำสมเนื้อทุกโคมครับพี่น้องครับสมน้ำสมเนื้อทุกโคม นี่ครับมันเป็นซื้อตลาดนัดก็บ่ได้หรอกครับพี่น้องครับตลาดนัดเพิ่งก็ขายแพงอยู่ครับ ทางคอกก็ดันราคาสู่พี่สู่น้อง ให้พี่น้อง ได้งัวสมน้ำสมเนื้อไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ไปต่อยอดได้ครับพี่น้องครับนี่ครับสามหมื่นเก้าพันเมียบอกไงนึงครับลูกกับลูกตัวเมียพร้อมครับลูกตัวเมียทุกโคมนะครับ ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ หรือว่าพี่น้องเห็นสมควรเท่าใดเออพออยากต่อซ้ำนั่นซ้ำนี่ได้บ่ก็ลองโทรมาพูดคุยได้ครับพี่น้องครับ บางที่คนโทรมาก็บ่กล้าต่อต่อเลยครับพี่น้องครับถ้าทางคอกให้ได้ก็ให้ได้ครับบ่เป็นหยังครับการซื้อขายก็ ก็ต่อรองกันเป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ ถ้าเว้ากันตามตรงๆนี่ครับโดยมนุษยสัจธรรมของเฮาครับคนขายก็อยากได้แพงคนซื้อก็อยากได้ถือครับพี่น้องครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเห็นใจ ทางคอกน้ำครับพี่น้องครับเพราะว่าทางคอกส่งฟรีให้บ่มีมัดจำพร้อมครับพี่น้องครับทางคอกก็ต้องมั่นใจว่าทางคอกว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอนเด้อครับพี่น้องครับ ครับนำเรียนพี่น้องแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาเลยเด้อครับพี่น้องครับสนใจโทรมาเลยเพราะว่าแอดมินมีผู้เดียวครับพี่น้องครับบางที่บ่ได้เข้าไปตอบในช่อง YouTube ครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ บางที่โดนๆยังสิได้เปิดบางช่อง YouTube ทีนึงครับ ก็ลงคลิปแล้วก็รอรับโทรศัพท์พี่น้องอย่างเดียวครับพี่น้องครับถ้าท่านใดคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้ตอบเด้อครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรถ่ายคลิปอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ บางที่ผมบ่ได้ขึ้นลิงก์เบอร์โทรอยู่ไอ้วิดีโอครับพี่น้องพี่น้องก็รีบฟังวิดีโอด้วยครับพี่น้องครับผมผมสิเขียนไว้ในหัวข้อนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยนะครับพี่น้องครับลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังใจ ให้คนทำชีพคนหางัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องในเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ